เส้นสานพลาสติกสวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ช่วงนี้ออเดอร์เร่งมากนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีคนขอมาว่าให้ทำลายไขว้ให้นะคะ เดี๋ยวยังไง ก็ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูวันนี้ก็มาดูนะคะ อุปกรณ์นะคะนี่ เป็นอุปกรณ์สำหรับทำกระเป๋าเนาะวันนี้ก็มาแล้วสำหรับใครที่รออยู่นะคะสำหรับหูกระเป๋าเป็นหูบัวนะคะ คาดกลางนะคะ คู่ละหกสิบบาทนะนะมาแล้วนะคะ จะมีคนรออยู่นะคะ คือสีน้ำตาลสีดำนะคะ สีน้ำตาลสีดำสีหวายนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ เห็นคลิปนี้แล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับหู อันนี้ก็จะเป็นหูบัวนะคะ หูบัวตัวนี้ไม่มีตัวคาดกลางนะคะ อันนี้คู่ละห้าสิบบาทนะ นี่ อันนี้ก็จะมีกระดุมชุดกระดุมให้ด้วยนะคะ มีชุดกระดุมให้ด้วยนะคะ จะเป็นกระดุมเบอร์แปดนะ จะมีให้ในชุดนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าตัวครอบต่อกระดุมนะคะ อันนี้คือกระดุมของเรา เนี่ยที่ไว้ตอกหูกระเป๋านั่นเองนะคะ เราเรียกกระดุมนะคะ ร้านอื่นไม่รู้เรียกอะไรนะ แต่ร้านเราเรียกกระดุมตอกหูกระเป๋านะคะ อันนี้ก็เป็นถุงละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ ถุงละห้าสิบบาท ถ้าเป็นถุงใหญ่ก็ตัวนี้เลยนะคะ หนึ่งพันชุดเลยนี่ ชุดละหนึ่งพันนะคะ อย่างนี้ก็มีประมาณพันพันชุดใช่ไหมใช่ค่ะ ประมาณพันหนึ่งพันชุดนะคะ แล้วก็จะมาแบ่งขายแบบนี้ถุงละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้คือตัวครอบตอกนะคะ ตัวครอบตอกกระดุมแบบนี้ นี่ครอบลงไปแล้วก็ตอกนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจาะนะคะ ก่อนที่เราจะตอกเราก็ต้องเจาะด้วยนะคะนี่ ถ้าใครไม่อยากได้ตัวเจาะหรือใครมีหัวแร้งอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้หัวแร้งก็ใช้ตัวเจาะเจาะเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวครอบตอกกระดุมนะคะสำหรับตัวครอบตอกใช้ได้ทั้งอ่าสิบสามมิล อันนี้กระดุมสิบสามมิลนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกระดุมแปดมิลนะคะ นี่แปดมิลจะมีสองไซส์นะคะ กระดุมแปดอันนี้สิบสามมิลนะคะ ขายาว อันนี้ก็แปดมิลขายาวนะคะ นี่ใช้ตัวครอบตอกตัวเดียวกันได้นะคะ คือตัวนี้นะคะ ใช้ได้นะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะคะสำหรับตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ snap นะคะ snap สี่เจ็ดใหญ่นะคะสำหรับติดกระเป๋านะคะ เหมือนแม่เหล็กนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะ ติดกระเป๋าเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น snap สี่เจ็ดนะคะ ไว้ติดกระเป๋านะคะ ไว้อ่าตัวหนีบแป๊กแป๊กอะค่ะ หลายคนก็จะเรียกอ่าตัวแป๊กแป๊กเนาะนะคะป๊อกแป๊ก หลายคนก็จะเรียกป๊อกแป๊กนี่ snap สี่เจ็ดนะคะสำหรับตัวตอกนะคะของเขาก็จะมีตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นชุดของเขานะคะนี่ ชุดนี้สองร้อยนะคะเนี่ย เนี่ยสองร้อยก็จะได้ไปสามชุดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นจานรองแล้วก็ตัว ย้ำแบบนี้นะคะ ตัวย้ำตัวตอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะ ชุดนี้ก็สองร้อยนะคะสำหรับอ่า Snap สี่เจ็ดก็นี่ถุงเราทำเป็นถุงถุงละสิบบาทนะคะสิบบาทก็จะมีอยู่สี่ สี่ชุดนะคะนี่ ก็จะมีอยู่สี่ชุดในหนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุงก็จะมีสี่ชุดก็จะ ก็จะติดกระเป๋าได้สี่ใบนั่นเองนะคะสำหรับหนึ่งถุงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็ก แม่เหล็กนี่ชุดละห้าบาทนะคะ เนี่ยในในหนึ่งชุดก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ก็จะมีสี่อย่างนะคะนี่ในหนึ่งชุดก็จะได้ตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอ่ากระดุมแม่เหล็กนะคะ จะเป็นแม่เหล็กติดกระเป๋านะคะ ตัวนี้ อืม นี่ นี่ก็คืออุปกรณ์นะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กติดกระเป๋าก็ได้อันนี้ Snap สี่เจ็ดนะคะ หรือใครเรียกป๊อกแป๊กก็ได้นะคะ ตัวนี้ อืมก็จะมีชุดอุปกรณ์ของเขานะคะ ในแต่ละอย่างเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกนะคะ ดอกติดกระเป๋านะคะนี่ ก็จะเป็นตัวดอกที่ไว้ติดอ่าคาดกลางนะคะ จะคู่กันกับตัวนี้นะคะ กับแม่เหล็ก ใครจะใส่ดอกใหญ่ดอกเล็กได้หมดนะคะนี่ อุปกรณ์เราก็มาแล้วนะคะพร้อมพร้อมครบเซตอันนี้ก็จะเป็นสาย พี วี ซี นะคะ สายแบนนะคะ สาย พี วี ซี ของเราก็จะมีตอนนี้จะมาสามสีนะคะ ก็มีอีกสีหนึ่งที่เรามีอยู่ในสต็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือสีน้ำตาล ตอนนี้ที่มาใหม่ก็จะมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีใสนะคะ ที่มาวันนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่รอนะคะ รอหูกระเป๋านะคะ สีน้ำตาล สีดำ สีหวายนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วทักมาได้เลยนะคะ มีมาให้พบเซตแล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนติดกระเป๋าของเราก็มีนะคะ อุปกรณ์อย่างอื่นอีกมากมายเลย เป็นสายยางทำหูกระเป๋า เป็นเส้นพลาสติกนะคะ เส้นทั้งเส้นสิบสองมิลและเส้นหกมิลนะคะ อุปกรณ์อย่างอื่นอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ เราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ทักมา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ